น่าจะใส่ได้นะ
เออ มันอย่างนี้เหมือนอะไรรู้ไหมเกม มันเหมือนคนสระผมแล้วผมเปียกอ่ะ
รอไอ้นู่นก่อน รอหัวมัน ไม่อยากเลขนะกลัวเปิดได้
Welcome to P U B G Mobile. Good luck, mates.
ถ้าได้ทั้งหัวทั้งชุดยี่สิบยูซีนะโหลดนี้ดีกว่าเราโหดวันนี้
เอาเรื่อง
I won my last match.
จะมีใครลงกับผมไหมเนี่ย ฝั่งผมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมลง นอกเมือง
ได้ได้ได้
กี้ไม่ทันดูผมเล่นมือถืออยู่ ผมลงนอกเมืองให้ครับ เอาจริงนะบางทีโดนดักก็ คิดไม่ออก นอกจากโดดลงทะเล
We will be taking off soon. Be prepared.
อ๋อผมผมมีผมมี รถด่วนทางด่วนอยู่ทางด่วน
สลิงใช่ไหม
<laughs> มีทางด่วนอยู่
มันโล่งมากนะถ้าบางทีไปบางทีมันไปไม่ได้อะโล่งจัดอะ
มันไม่ค่อยมีคนสังเกตหรอกมันไม่ไม่ค่อยมีคนสังเกต
นี่ถ้าในวงเหลืองนี่
อืม
ตายแล้วเกิดใหม่ได้นะคนลงโคตรเยอะนะ
เออ
โอ้โห ผมก็ผมก็วางกันอะ
อืมโคตรเดือดเลย มันเกิดใหม่ไม่ได้ไงคนก็เลยไม่ขี้เกียจลง เห็นไหม
มีป่ะ ผมไม่ได้ดู
ไม่เห็นครับ
มันจะโดดช้าก็ได้ เยี่ยของโคตรเยอะเลย
แต่ไม่มีเงินไง เวลามีของมันชอบไม่มีเงิน
เออเงินมันน้อยนะ
เอ็มโฟ มีนะข้างนอก
I got supplies.
เอาแล้ว
ไม่เคยหาไม่ได้
เกมเมื่อกี้ผมถือ เอ็ม โฟร์ สองกระบอกเลย
ถ้ามันเลือก skin ได้เนาะ
ใช่ ผมเคย
ไม่สองกระบอกก็สอง skin นะ
เคยเคยเคยเสนอเออ
เคยแจ้งอยู่นะ
เคยแจ้ง จี เอ็ม อยู่ อยากให้เป็นแบบนั้นได้ แบบเลือก skin ได้ สองกระบอกก็คนละ skin ไปเลย
ก็ ไม่ต้องไม่ต้องแบบเปลี่ยนในเกมก็ได้นะแบบคนละกระบอกแล้วก็คนละ skin นั้นก็พอนะ
บอกว่าอยากให้มันเปลี่ยนได้เหมือนแบบ เหมือน เหมือน skin รถอย่างเงี้ย สลับได้ตลอดเงี้ย เฮ้ยเนี่ยปะก่อสามเนี่ยก่อสามก่อสาม
เฮ้ยมีรถ มีรถมามีรถมา
I got supplies.
ไปหาไปหาเจ๊กไปหาเจ๊ก ไปหาเจ๊ก
แบกโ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 บก จอดจอดจอด
โอเคจอด
มาตัวเดียววะ
มันห้าววะ สงสัยอยากกินข้าวปานทุบวะ
ตัวเดียว จอดวะ
Help!
โอ้ย
Watch out! Help!
โอ้โหทำไมมันคมยังวะ ร้อยนัดเลยนะ ไอ้เหี้ยร้อยนัด
ขับละ
ไอ้เหี้ยนกสองเลยนะ
โปรวะ
ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
อืม
ยังอยู่ใช่
นอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูอะไรยินเรื่องนก
จริงๆคมแต่มันติ่มวะ
ยังยินนะ
เจ็บไม่ถนัด
I'm recalling a teammate.
แทบโดนลงมาจุบผมได้ปะ
ผมไม่มี ผมไม่มีระเบิดแล้ว
Thanks.
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ตั้งหลักตั้งหลักก่อนก็ได้ อยู่เสาอยู่ตั้งหลัก
เจ๊กเจ๊กดักไงอยู่
เฮ้ยมีตัวมาว่ะ
บอดบอด
ลูกซองว่ะ
เรื่อยเรื่อย
สัตว์ร้ายกูอีก
ได้ปืนแล้ว โอเค
อ๋อมันไม่ซ้ำตัวเองเหรอ
Help!
โอ้ยสัตว์เอ้ย
นี่ดูดิ
ไอ้เหี้ยมันหมุนไม่ไปอ่ะ
I'm recalling a teammate.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Thank you. Thanks.
ลองลงตรงนะ ไอ้เหี้ยร้อยนัดยิงกูโดนได้ไงวะ
อ่ะ
ขอขอตำแหน่งมาหน่อยขอตำแหน่งมาหน่อย
ผมไม่รู้เลย บ้านหน้าผม
อีกฝั่งของถนนเนาะนี่ไง
มันปาไฟมา
ผม
นี่ไง ไอ้เหี้ยหูดีจังวะต้องลุมว่ะไอ้เหี้ยนี่
มาละ มามามา ผมอยู่หลังบ้าน
บ้านไหน
เดี๋ยวนะ
Help!
ไอ้เหี้ยดูนะ
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
เหี้ยนี่มันจุกว่ะ
พี่เกมจุบผมมาลังนะ
โอเค เอาคุณเดี๋ยวหมดเลย
อยู่ตรง ว่าเห็นต้นไม้บังว่ะเหี้ยมันรู้มุมดีวะระวังนะอยู่ตรงมุมนอกด้านนอกนะด้าน
เอาอย่า
นอกนะ
Watch out!
มันแปลกๆครับพี่ตัวนี้
Thank You.
โอเค
สั่งฟ้องพี่แล้ว
ตายไอ้สัตว์
เอา เหี้ยอะไรของมันวะ
มันจุกมันจุก
อืม
หืม
มีไฟไหมมีไฟไหมมีไฟไหมเอาไฟเผาดิ
อ๋อ ใช้ใช้ไปแล้ว
เหี้ย โหดเกินวะ
แต่ว่าเรากลัวหนึ่งคนเนี่ยเนี่ย
อืม แม่งยิงเหมือนกับไอ้นี่เลยนะเหมือนกับรู้เลยนะไอ้เวนนี่
มั่นใจมาก
เหี้ยผมไม่มีกระสุนเลย กระสุนมันหมดหรือเปล่า ผมถือสกากับอันนี้นี่หว่าแล้วสกาไปไหนอะกระบอก
ผมไม่เก็บ ของ ก่อน
มีคนถือเอาสกาไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เก็บของใกล้เคียง
ยู เอส ซี นะ เปลี่ยนสกินทีครับ
ไอ้เหี้ยพอยิงแล้วมันจอดด้วยนะไอ้เหี้ยนี่
มันบอกเฮ้ยลุมว่ะ
ยิงแล้วนัดไกลนะ ไม่ได้ใกล้ๆนะไอ้เหี้ยแล้วนะ อืมมันยิงจากนู่นบ้านฝั่งนู่นดูดิ
Marked a location.
อืมผมผมก็
บ้านริมน้ำวะ
ผมก็เกิดไปเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยผมอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ดูดินี่นี่ผมอยู่ตรงนี้นะ มันยิงจากบ้านหลังนู้นเลยนะนู่นนู่นนู่น
Marked a location.
มันมันพูดอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ใช่ใช่ ผมยิงมันเมื่อกี้เนตเนตแรกกันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยว่ามันไม่ไม่ตายได้ไงวะเดี๋ยวไปดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลัง ว่าไม่ล่วงได้ไงวะ
เองสี่คนกว่าจะร่วง
อืม
เข้าทีละตัวนี่แหละเมื่อกี้เนี่ยแม่งกลายเป็นมะล่วงแบบ
I got supplies.
เหมือนมะม่วงเลยนะเมื่อกี้
<laughs> ล่วงแบบอะโหลอะไรเนี่ยนี่ถ้าเกิดมันมีตี้นะตายพอดีอะไม่ต้องทำอะไรอะมันถ้าตี้มันมันมีตี้มันเนี่ยเรียบร้อยเลยเราเนี่ย
ตายครับมีแค่คนเดียวแหละ เพราะว่ามันอยากดันนะแต่มันดันไม่ได้ไงเมื่อกี้ อืม
นี่แท็บมีพวกนี้แท็บ
ได้
I got supplies.
เอายังไม่มี เอ็ม โฟร์ เหรอ
อ่า ยู เอ็ม พี
ยู เอ็ม พี ผมทิ้งไปอะเพราะว่าผม
ผมมีแม็กมันนะ
เพราะผมทิ้งเพราะผมเปลี่ยนเพราะผมยิงมันตายเมื่อกี้เนี่ย
ผมมีแม็กเทียมนะเจ็คไอ้เนี่ย
ผมไม่มีของหรือเปล่า
อืมตายมึงไอ้สัส
ของนี่คืออะไรยายาหรือปืน
คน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 
โอเคโอเค
ได้ไหม
สี่โดมมันสองตัวสามตัว
อ่าตรงเสาเหรอครับหรือว่าไง
เฮ้ย
นี่ที่โดมที่โดมนะ
Marked a location.
โทษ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 
โดมตัวหนึ่งแล้วก็ตรง
Marked a location.
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
กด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 เบรกไม่อยู่
อ๋อฝั่งนู้นโอเค
ไม่มีสโคปไกล
ใช้คูณสี่อยู่ จ็อกเกอร์
คุณตี้ได้ยูเอ็มพียังผมมีลูก ลูกกระสุนกับแม็กนะ
โอ้สนใจมากครับ
แม็กเทพ
Marked a location.
ยิง
อยู่ในดง
เออมันไหนโดมกับที่บ้านแต่ก็กันนะแทบตัวนึง
อืม
ว้าย
ระวังเด้อ แมมวัดแตกลงนะ
กระ กระสุนอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะ
หมดชีวิตแล้วนะหมดชีวิตแล้วนะ
ระวังไปเอา
แท็บ
ครับครับ
อืมน็อกแต่ตัวท่านได้ตาย เอากระสุนมีไม่เยอะนะสามสิบนัดกับไอ้นี่
กระส อ๋อเอาเอาเอาขอบคุณครับครับ
ที่ไม่หน่อยเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอะที่ไม่หน่อย
หลังรถเนี่ยเจ๊กนี่หลังรถนะ
Marked a location.
เอ้ามีคนมีมีคนมีคนบอดหรือเปล่าไม่รู้
คนคนเพื่อนมันเมื่อกี้ น็อกน็อกน็อก หลังหินนี่คุณเต้
Marked a location.
ใช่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 
น็อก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 
ที่
เนี่ยเจ๊กเจ๊กเจ๊กโอ้โหย
โอ้เจ็บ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 
กระสุนหมด
อือหือ
ล่าง อ้าวเชี่ย
Awesome. Awesome.
ไปเสาว่ะ
ไปจับ เสียดาย
โอ้ยไม่มีรถไม่มีรถ
จังหวะทิ่มแล้วไม่ดีด้วยเมื่อกี้นะแม่
กระสุนผมหมด
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ด้วยกะจะมาซ้อนตรงนี้
มันมันไปแถวไหนไปแถวนี้เหรอ
Marked a location.
น่าจะเสาปราสาทครับ
กระสุนเขียวผมหมด
นี่เพียบเลยครับศพเนี่ยเก็บ
มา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 กับศพผมเนี่ย ศพผมมี
อืมอืม
เฮ้ยเฮียมันโดดทิ่มได้เลยวะ
แน่นอน ผมอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮีย
กระจายกระจาย
ผมอยู่กับ ผมอยู่กันด้วยกัน
กูเข้าบ้านดีกว่า
ก็ดีนะ
โดดลงบนหัวกูไม่ได้แน่เข้าบ้าน
ไหนใช่ อยู่แท็บแล้ว
อืม
แล้วมันต้องออกเลยไอตัวมาชุบเนี่ย
นิ้วไปติดดึงสโคปอะเมื่อกี้โอ้ย เพลินชอบติด
เจอนะคุณยูพี
โอ้ไอ้เฮีย เรื่องอยู่ๆประตูเปิดเฉยเลยบั๊กหรือเปล่าวะ
ขี่รถผ่านปะ
ที่ผมมีตัวปะ
เฮ้ย
ดูโปรแกรม
อ้าว
เอาเพิ่งเกิด เอาเพิ่งเกิดน้องชาย เพิ่งเกิดน้องชาย มันออมล้างมากเดี๋ยว
ที่ออกซ้ายนะ
Watch out!
นี่วิ่งลงเลย
ไม่มีคนข้านอยู่ใต้บ้านผมเลยวะ
วิ่งลงกับตัววิ่งเลยเจ๊
เจ๊กตะคานมันขึ้นรอยเท้าไหม
ไม่ขึ้น ข้าไม่ขึ้นรอยเท้าดิน่าจะไม่ขึ้นนะ แต่เสียงมันรอดแน่ๆ
วิ่งริ วิ่งริมน้ำป่ะเนี่ย วิ่งริมน้ำได้นะ ริมน้ำก็อยู่ในวง
เดี๋ยวดูวงให้
เรื่องกูดูก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ตรงวงพอดีพอดีนอกวงนอกวง วงก็แรงอะนะ
เล่นบ้านหาบ้านเล่นดีกว่า
อืม บ้านก็ได้อยู่นะแต่ไม่มีรถวิ่งโล่งเลย
ต้องซื้อวงอ่ะจะเอาจะเข้ามิดหรือว่าจะออกนอกมิดอ่ะ
สโมก
สโมก
สโมกข้างหน้าอืม
มีลูกเดียวอ้าวสวย ผมดูใน
ตายเลยเหรอ
น็อกครับน็อกไม่ตาย
โอเค
ผมดู
สโมก
Marked a
ในมิด
ตรงนู้นนะ
location.
อ้าว
หน้าผมดิ
โอเค
ใต้เนินเหรอ
เจเนอร์ข้างหลัง ใช่
อ๋อ
ป๊อก ไม่ใช่ป่าวะหรือว่ากล่องวะไหนเฮียอ๋อกล่องแน่ๆเลย
It is showtime!
น้องเรียบร้อยน้องเปล่า
หาไม่เจอ
กว้างมี
มีตัวมาไอ้เนี่ยตัวที่เราที่เรายิงเลยเลย
โล่งนะ ใต้เนินโล่งนั่นน่ะ เล่นไม่ได้
ยิงไปดิ
ไปชิดบ้านสาหร่ายอ่ะ
มาดิไอ้สัตว์หลังนี่
Marked a location.
เต้ยิงขวานอกเหรอ
เหลือห้าตัว
เปล่าซ้ำ
เหลือห้าตัวเหลือห้าตัว
ซ้ำซ้ำ
เอามา
ผมต้องเข้าวงว่ะ
เอาเข้าเอาคนไปเข้าวงหน่อยดิเล่นบ้านสาหร่ายใหญ่อยู่ก็ได้ตัวนึง
Help!
โอ้โห
โอ้โหนี่ไงอ้วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นยังไง
เต้หลังตัวไหมหลังตัวไม้หลังตัวไม้หลังตัวไม้ก็ได้
หึ
มันไม่ขึ้นตรงนี้ก็ได้ มันไม่ได้ยังไง โอ้โหชุดนี้ชุดนี้ยกอีก
มีเวลาสิบแปดวิ
ขอบคุณครับ
ใช่แต่
ก่อน
เฮียหมวก
ว่าคิดว่าจะ
วงจะบีบ
หมวก หมวกหล่นเลยแม่งเอ้ย
วงบีบเราก่อนเปล่า
ก็ใกล้วงเข้ามานิดนึง
Thank you. Awesome.
มันออก
แท็บแท็บห้องน้ำแท็บห้องน้ำห้องน้ำขวาแท็บ
อยู่นอกวง
วิ่งขึ้นมาแล้ว
โอ้ย ทำไมมันวาร์ปขนาดนั้นวะ
ห้องน้ำเหรอ
ตายแล้วตายแล้วไม่ไม่รู้ตัวตีไหนยิง
ห้องน้ำน็อกตายไปแล้วห้องน้ำตายแล้ว
นู่นไง ตีนู่นไงยิง ไอตัวสไนไปไหนอ่ะเจ๊ ไอตัวนี้เหรอ
ตายอยู่นะวะ
น่าจะเป็นตัวนี้นะมันวิ่งขึ้นมาอย่างเร็วเลยนะ
อ่าตัวนี้นะ อืม
มาแล้วตาย เอาไป
โอเคครับเหลือเหลือสอง
อืม
ผมเนี่ยไป
ขึ้นไม่ได้ครับ
อ่าอ่า
เหลือหนึ่งอันนี้ซ้ำเหรอ
ล่างล่างเลยล่างเลยล่างเลยล่างล่างเลยข้างล่าง
ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำ
Help!
โอ้โหสวย
เหลือตัวเดียวครับ
ชินน็อกใช่ไหม
น็อก
ใช่นี่นี่เหลือนี่เหลือนี่เหลือนี่
Marked a location.
ทางนี้
Marked a
แป๊บแป๊บ
ทางนี้ทางนี้
location.
มีหินมีมีระเบิดมีระเบิด
ไปไป วันเน็ตมาวันเน็ตมาโอ้โหเหยียดแบบ
อืมอืมอืม
ระวังเน็ตนะ ยิงมัน มีเน็ต
จัดเข้าแล้ว
ยิงเลย
สวย
Awesome.
พอแล้ว
ลูกซองพัฒนาลูกซองอ่ะสุดยอด
Victory belongs to us.
ยิงไอ้
ตึงว่ะ ที่เราตึง ว่ะ
We're the best.
พอแล้ว ได้ค่ายตัวนั้นก็พอใจแล้ว ไอ้ตัวป่วนอะ
อืม
อืม
<laughs> เหี้ยป่วนจริง
เจ็บใจมันขโมยรถไปชุบนี่แหละเอาจริง
ไอ้ไอ้ตัวป่วนตัวเดียวดิ
อย่างมากกับคิวนะ
อืม
ไอ้เนี่ยแสบจริง เดี๋ยวยิงสะดุดีก่อนสะดุดีก่อน <laughs>
ถ้าเป็นคลิปวิดีโอได้ไหมเจ๊ก
ได้ตรงกล้องถ่ายรูปอ่ะแล้วจะมีให้เลือกว่าวิดีโอหรืออะไร เต้นเป็นวิดีโอ
โอ
โอ้บว้กหนึ่ง